นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ได้มีการเพิ่มทางเลือกใหม่ สุขภาพดีเริ่มที่ใกล้บ้าน เพียงใช้บัตรประชาชนก็สามารถเข้ารับบริการได้ที่ร้านยา และคลินิกเอกชนที่เข้าร่วม โดยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล ซึ่งสามารถครอบคลุมการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเป็นอาการที่สามารถรักษาได้ในหน่วยบริการระดับทั่วไปได้ทุกแห่ง อย่างเช่น คลินิกชุมชนอบอุ่น หรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุข สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลรัฐประจำอำเภอและจังหวัดไปได้ทุกที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
รวมทั้งร้านยาและคลินิกเอกชนที่เข้าร่วม 30 บาทรักษาทุกที่นะคะ อย่างเช่น คลินิกหมอ คลินิกหมอฟัน คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกเทคนิคการแพทย์นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาสามารถตรวจแลบแล้วก็เจาะเลือดได้ด้วยนะ ไม่ต้องไปเจาะเลือดถึงโรงพยาบาลคิวมันยาว
อืมครับผม
ส่วนกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน ก็จะครอบคลุมอุบัติเหตุที่ไม่ถึงขั้นวิกฤต สามารถรับบริการได้ในโรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง หรือโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช.ก็ได้ และกรณีวิกฤตถึงขั้นชีวิตเนี่ย อย่างเช่นหมดสติหายใจไม่ออกเจ็บหน้าอกรุนแรง คุณผู้ชมสามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลรัฐและเอกชนที่ใกล้ที่สุด ตามสิทธิของ UCEP ได้เลยนะคะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชนก็เข้าได้ หรือว่าใช้สิทธิ์ของการรักษาตามนโยบายรัฐเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ก็สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤต แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าจะต้องไม่เกิน 72 ชั่วโมงหลังจากที่เกิดอาการนะคะ
อืม ครับ